วงการบันเทิงนี่ top form กันจริงๆนะครับมีเรื่องให้เผือกกันอยู่ทุกวันเลยนะครับล่าสุดนะครับเบนเข็มเบนเป้าหมายมาที่วงการศิลปินตลกกันบ้างเพราะเพจเมาส์มอยชื่อดังนะครับออกมาเปิดเผยประเด็นใหญ่ประเด็นใหม่เกี่ยวกับการพัวพันเรื่องผิดกฎหมายมาดูคำใบ้กันซิว่าจะโยงไปที่ใครโดยเพจดังอย่างเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปด วี หนึ่ง นะครับได้ออกมาเปิดประเด็นตลกคนหนึ่งที่มีพฤติกรรมนะครับเข้าข่ายการหลอกลวงหรือเปล่านะครับออกมาให้ลูกเพจตั้งคำถามกันโดยเพจเจ๊มอยเล่าว่าไปวงการตลกเรื่องเงินเงินทองทองกันบ้างดีกว่าไหมมึงขายรถผิดกฎหมายพอคนรู้แล้วไม่ซื้อพี่ก็ยึดเงินมัดจำหน้าตาเฉยบอกเลยนะครับงานนี้อ่านคำใบ้แล้วสะดุ้งพอสมควรเพราะโยงไปเรื่องผิดกฎหมายส่วนจะเป็นใครนั้นยังไม่เฉลยนะครับแต่วันนี้นะครับเราลองไปส่องคอมเมนต์ของเพื่อนๆกันบ้างดีกว่าเห็นตลกขายรถในแอปแอปหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าใช่คนนั้นหรือเปล่าแทนที่จะเอาชื่อเสียงไปทำให้มันดีขึ้นดันไปโกงเขาอีกอุ้ยตลกขายรถยุคนี้เยอะแยะไปหมดไม่รู้เลยนายมันก็โหดเกินรถเขายังไม่ได้รับยึดเงินเขาซะงั้นโอ้โหคำใบ้ตอนนี้นะครับบางคนก็รู้บางคนก็เฉียดบางคนก็ไม่ตรงนะครับเอาเป็นว่าเราก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปนะครับว่าตลกคนนั้นเนี่ยจะเป็นใครแต่ผมว่าไม่นานนี้ครับมีการเปิดตัวแน่นอน